วัดนิคมวชิรารามเปิดรับบริจาคสิ่งของช่วยทหารแนวหน้าค่ะ วันที่ 12 ธันวาคม 2568 ที่วัดนิคมวชิราราม อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระมหาประสานชยนันโท เจ้าคณะตำบลดอนขุนห้วย เจ้าอาวาสวัดนิคมวชิราราม พร้อมด้วยพระไพโรจน์จันทร์ขาว เลขานุการเจ้าอาวาสวัดนิคม ร่วมกับวัดช่อม่วง นายหนุ่ม พี่ตา เจ้าของร้านขายของชำบ้านหนองยาวหุบกระพง ร่วมกันเปิดรับจุดบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปช่วยทหารแนวหน้าในพื้นที่แนวชายแดนสู้รบไทยเขมร และเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหาร ที่สู้รบเพื่อปกป้องประเทศไทยตลอดแนวชายแดน โดยประชาชนสามารถนำสิ่งของอาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำปลา เครื่องปรุงรส ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กาแฟซอง ชุดยาสามัญ นำไปบริจาคได้ที่วัดนิคม วัดช่อม่วง อำเภอบ้านลาด ร้านนายหนุ่มพี่ตา ร้านขายของชำบ้านหนองยาวหุบกระพง เพื่อนำสิ่งของที่ได้รับจากพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรี ไปส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารและกำลังพลของหน่วยกองกำลังร31 ของหน่วยกองกำลังร31 และทหารม้าปืนใหญ่ ในวันที่ 23 ธันวาคม 2568 นี้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหน่วยทหารในพื้นที่แนวหน้าที่ปฏิบัติภารกิจในการป้องกันชายแดนไทยกัมพูชา ในภารกิจพิทักษ์รักษาอธิปไตยอย่างเต็มขีดความสามารถ รวมอาจจะร่วมไปถึงการช่วยเหลือชาวบ้านพี่น้องชาวไทยผู้ประสบภัยจากสถานการณ์สู้รบแนวชายแดน ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องในพื้นที่สู้รบตามแนวชายแดนของไทย